วันนี้เราจะเรียนรู้การขยายพันธุ์พืชแบบ การตอนกิ่ง
เอ๊ะตอนกิ่งคืออะไรเหรอครับครู
เป็นวิธีที่ใช้กับไม้ผลหรือไม้ยืนต้นเพื่อให้ได้ต้นใหม่ที่เหมือนต้นแม่เด๊ะ
ฟังดูน่าสนุกจังค่ะ
ๆขั้นแรกเราต้องเลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน ที่แข็งแรงไม่เป็นโรค
กิ่งนี้ได้ไหมครับ
ใช่เลย แบบนี้แหละเหมาะกับการตอน ขั้นตอนที่2ปอกเปลือกกิ่ง โดยเริ่มจากการควั่นกิ่ง ต่อไปปอกเปลือกบริเวณกิ่งให้รอบและขูดเยื่อเจริญออกให้หมด
ทำไมต้องขูดด้วยคะ
เพราะถ้าไม่ขูดเยื่อจะเชื่อมกันอีกทำให้รากไม่งอกนะขั้นตอนที่3ทาฮอร์โมนเร่งราก หรือถ้าไม่มีสามารถใช้เครื่องดื่มชูกำลังได้ค่ะปล่อยทิ้งไว้ให้หมาดประมาณ2 นาที ขั้นตอนที่4นำห่อตุ้มขุยมะพร้าวชุ่มน้ำมาห่อ โดยผ่าตุ้มขุยมะพร้าว1ด้าน
ครูครับสามารถใช้วัสดุอื่นแทนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีขุยมะพร้าวสามารถใช้ดินร่วนดินทรายหรือดินเหนียวก็ได้ค่ะ แต่หัวใจสำคัญคือวัสดุนั้นต้องมีความชื้นเพียงพอ หลังจากห่อตรงรอยควั่นแล้วให้มัดเป็น2เปาะเหมือนข้าวต้มมัดให้แน่นพอประมาณ หลังจากนั้นให้สังเกต ผ่านไป 2-3 สัปดาห์รากขาวงอกออกมาในถุงพลาสติก ตัดกิ่งแล้วนำไปปลูกในกระถางหรือถุงชำโดยการตัดเล็มใบให้เหลือน้อยเพื่อลดการคายน้ำ มาสรุปกันดีกว่า ได้ต้นใหม่เหมือนต้นแม่ 100% เร็วกว่าเพาะเมล็ด เหมาะกับไม้ผลเช่นมะม่วงลำไยมะนาว ประหยัดพื้นที่ใช้กิ่งเดียวได้หลายต้นสนุกและสร้างรายได้ได้จริง ความรู้เรื่องการเกษตรเริ่มง่ายๆได้ที่โรงเรียนและลงมือทำได้จริงที่บ้าน
ที่บ้าน